เฮ้ยเด็กดื้อพวกนี้ควรฆ่าทิ้งดีไหมนะ ดื้อจริงๆ ดื้อทั้งทุกๆเวลาจริงๆเลย เอาไงล่ะท่านประธาน อยู่สถานที่แห่งนี้มานานแล้วนะ
อืม ก็จริงนั่นแหละ พวกเด็กๆมันก็ดื้อแบบนี้แหละทนทนหน่อยเถอะ
อ่า น่าเบื่อจังเลยอ่ะ อยู่สถานที่แห่งนี้มาเนิ่นนานแล้ว
หืม
ขอถามอะไรอย่างหนึ่ง ถ้าเราถ้าเราเจอเด็กดื้อเราควรทำยังไงดี
ว่า ก็ตักเตือนเขาถ้าเตือน อีกรอบ แต่ยังจะทำอีกก็
ฆ่าทิ้ง
ตัดชา
ถ้างั้นฆ่าทิ้งจะดีกว่า มันจะมีประโยชน์กว่ามากเลยถ้าเราฆ่าจากอีกตัวปัญหาทิ้งอ่ะ ไม่ใช่ว่าเด็กพวกนั้นมันน่ารำคาญหรอก ฉันก็แค่ตัวทดลองธรรมดาเท่านั้นแหละ หนีออกมาได้ก็ต้องมาเรียนอยู่เนี่ย น่ารำคาญใช่ไหม
อ่า เด็กพวกนั้นมันก็ดื้อจริง แหละดูจากสภาพ ถ้าถ้าในสภาพตอนที่ตายไปแล้วจะเป็นยังไงนะ แต่
หาว่าเราเป็นประธานที่ชั่วร้าย แต่พวกเจ้านั่นก็ร้ายกว่าแฮะ อย่างน้อยก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนชายล้วนวิทยาก็แล้วกันนะ หวังว่าเราจะได้เจอกันอีก